ส่วนหนึ่งทากกินไปแล้ว
Well done, Mummy.
มาพบกันอีกแล้วในช่อง Ning England นะคะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนทุกคนนะคะ มาหาเห็ดนะคะ เพราะเห็นมีคนเขาโพสต์บอกว่า ตอนนี้เห็ดที่อังกฤษออกแล้วนะคะ ก็เลยลองมาหาดูอีกทีนะคะ เราก็มาป่าเดิมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปหาลุ้นๆด้วยกันเลยค่ะ ไปเลยนี่นะคะนี่เป็นเห็ดผึ้งเกาลัดนะคะกำลังออกเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็เจอไปหลายดอก แต่ว่าเมื่อกี้หนิงไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะอันนี้ก็คือรอยสลักกินไปแล้วนะคะแล้วก็นี่ดอกกำลังน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะตะเปาะตะเปะนี่นะคะเรามาเก็บเลยค่ะนี่เพิ่งจะออกเลยนะคะ เนี่ยเพราะว่าฝนมันเริ่มตกก็เลยลองมาแวะดูหาดูนะคะ ปรากฏว่าเราก็เจอนะคะอันนี้ไม่ได้เอามีดมานี่ดอกกำลังตะนิกตะเน็กเลย
So happy you get to eat some of your favourite mushrooms. Yay.
ตะเปาะตะแปะมาหาต่อค่ะ หาต่อหาต่อหาต่อ
My camera works a bit wonky, I'm afraid. Sorry about that. I'm just excited because I finally found you some mushrooms. <laughs>
ป้าเบ็ด
Ah, it's got another one here.
ผึ้งหวาน
Cool.
นี่นะคะได้ผึ้งหวานดอกเดียวแต่ว่า
And I broke it. <laughs>
ผึ้งหวานดอกหนึ่งแต่ว่ารอยสลักกินไปแล้วนะคะส่วนมากเจอแต่เกาลักนะคะ นี่นี่นี่ดอกหนึ่งนะคะ
And another gola.
นี่เกาลักนะคะ เจอผึ้งหวานด้วยนะคะเรียกว่าป่านี้จะไม่มีแล้วนะคะ Where you found that, darling?
Jesus, look at this.
Up somewhere?
I found it here, yeah. And around here, and that's where I found the puna.
เย้ได้ผึ้งหวานดอกหนึ่งแล้ว เย้
Yeah.
They have like this when you are find they have it.
<laughs>
Wow.
Okay.
Yeah, they have it too, but we never find it.
No.
ผึ้งหวานนี่แฟนจะดีเลยเจออีกแล้วดอกหนึ่งนะคะ นี่ดอกเล็กมาก โอ้โห สงสารเก็บไว้ก่อนเนาะให้เขาโต นี่ค่ะกำลังโตเลยนี่น้อยกำลังออกนะคะ นี่ดอกหนึ่งนะคะ ส่วนอันนั้นก็เจอแต่ว่ารอยทากกินไปแล้วนะคะนะทากกินไปแล้วเนาะโอเคได้ดอกหนึ่งอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวคราวหน้ามาเอาเด้อนี่น้อยนี่ไปต่อไปต่ออ๋อนี่ก็รอยกินรอยกินเท่านั้นเลยรอยกินรอย
Mushrooms any longer. Oh wow,
Is that
is that a carrot mushroom down there?
No, that dangerous me
Ah, that's one of those ones that Mario eats.
พออีกแล้วนี่ค่ะ เจออีกแล้วนะคะกำลังออกเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นน้องทากกินเหมือนเดิมนะคะเขากำลังออกนะคะ เราต้องมาหาอีกรอบหนึ่งนะคะเนี่ย อีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้วนี่จ้ะกำลังเกิดกำลังเกิดดอกน้อยๆตะเมาะแต่แม่ นี่ค่ะดอกแฝดนะคะ นี่แฝดแฝดแฝด
Wow.
twin twin
Twins, yeah.
ปิดไว้ปิดไว้แล้วมาเก็บอีก หาต่อหาต่อค่ะ ช่วงนี้อากาศฝนตกนะก็เลย เหมือนเดิมกำลังออกนะคะ
Ready?
อันนี้ได้แค่ดอกนะคะเพราะว่าตรงขานี่น้องทากกินไปแล้วนะคะนี่ ขานี่ทากกินไปแล้วได้แค่ดอกนะคะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน
It's ready now.
นี่เจออีกแล้วนะคะเมื่อกี้เราเจอไปหลายดอกแต่ว่าเหมือนน้องทากกินไปแล้วก็เลยเหลือแค่ขานะคะ นี่แล้วก็นี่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 ดอกนึงดอกนึง
Hey, oh wow. Look at that one.
ดอกนี้กำลังสวยเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าฝั่งหนึ่งขานี่ทากกินไปแล้วนะคะ
Virtually untouched.
ขาส่วนหนึ่งทากกินไปแล้ว
Well done, Mummy.
ขาเขาทากกินไปแล้วนะคะนี่เหลือแค่นี้ <laughs> ทากกินไปแล้วนี่ เรามาทันทากนะคะนี่ หาต่อหาต่อ เจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่ค่ะ นี่ดอกเล็กๆกำลังน่ารักมันกำลังเกิดนะคะเนี่ย ถือว่าเราโชคดีนะคะวันนี้เลือกมาตอนเช้านะคะปกติจะมาช่วงเย็นนี่กำลังน่ารักตะปุ๊ดตะปิ๊นี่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 ดอกนึงดอกนึง
There's one down here.
นี่ค่ะ อยู่ใต้นี้เลย โอ้เหมือนรอยเกาสลักเขากินมาแล้วนะโอ้ได้หรือเปล่าเนี่ย
God.
โอ้ย
Kind of, yeah, I suppose we could take the head, can't we?
ได้แค่หัวนะคะเพราะว่า น้องทากกินไปแล้วนะคะ โอ้เสียดายจัง
And
นี่
there's also the one behind you as well.
ก็นี่ค่ะ นี่โอ้โหนี่กำลังเกิดเลยนะเนี่ย โอ้โอ้
<laughs>
โอ้
Bendy one. Bendy mushroom.
กำลังเกิดเลย
<laughs> Oh.
เอาขาไปด้วย ได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะมีสวยนี่นะคะนี่กำลังออกเลยนะคะเนี่ยผึ้งเก่าหลักนะคะ
<laughs>
แล้วก็นี่ดอกนึงนะคะ นี่ดอกนึงน้อยๆนี่ค่ะ
Another one down there as well, yeah.
นี่น้อยๆนะคะ กำลังออกเลยนะคะเนี่ย ได้มาแล้วสองดอก
We have to work so hard to find mushrooms, don't we? <laughs>
นี่ก็คือเป็นเห็ดที่เราเก็บได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าได้แกงน้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ากำลังจะออกเดี๋ยวจะมาหาอีกรอบหน้านะคะ ตอนนี้เราก็ได้เห็ดแกงน้อยหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆได้นิดเดียว <laughs> แต่ก็ถือว่าได้เยอะกว่าทุกครั้งที่เก็บมานะคะ แล้วก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ สำหรับวันนี้จากกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ